สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ นะพี่น้อง ไม่มีตะกร้าดิพ่อ
ฮะ
ตะกร้า
ตะกร้ามันก็สิอยู่เลย
มันสิรอดดิ เห็นบ่
รอด
รอดเลยเนาะมันตัวน้อยเนาะ เดี๋ยวอีพอเราดิมก
มาขาย
ปลาซิวแก้วครับ นี่พอเราเสาเขาครับ
แล้วถอดแม่ชิด
เฮ้
แล้วมาขายถุงละ20 บาทเมื่อวานนี่
แม่นอันนี้เอาเท่ๆตะกร้าแล้วก็ตากแดดไว้มาเนี่ย เศร้าเกียร์ตายแล้วยังเอามาถอดมาเนี่ย
กินบ่
เขาสิมาอีกบ่มื้อนี่
สิได้ซื้อไว้เฮ็ดติ
เอามาบอกเด้อ
พี่น้อง
นี่เอาแต่แกงไป นิดเดียว
นี่มันตะแกรงไหมเออนั่นเสียงเขียวๆนั่น พอเหลี่ยมมันอยู่หมกปลาซิวครับ เออ
บ่ต้องห่วงไง นี่กินเราบีหนาเลยแซ่บหลาย กูไข่เนี่ยได้ให้ยศ
เข้มบ่หยังเข้มบ่เผ็ด
ว่าเข้มจะว่าเผ็ดบ่
นี่ เศร้าครับ <coughs> Good morning. โอ้แต่ยังก็เศร้าแท้
ตื่นเช้าค่ะ แล้วก็ตื่นเช้า ดึกว่านอนก็ตื่นเช้า
ไปตลาดดิตลาดนี่บ่
ตลาดสดอยู่
อ๋อไหนเมื่อกี้ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับ ลงคลิปไปเลยครับ พี่น้อง เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว บรรยากาศตอนเช้านะครับ ที่เวทีก็เริ่มตั้งเวทีแล้วครับ ตั้งเวทีกันแล้ว กินข้าวกินน้ำเราก็สิได้ลง นี่ครับ ตั้งเวทีครับ นี่มีนะครับเสานะครับเสาแรกของ เสาร์ที่10นะครับวันเสาร์ที่10ของปีนะครับวันเด็กมีงานกิจกรรมวันเด็กครับมื้อนี้ครับทางด้านหลังครับ <coughs> เด็กๆเตรียมนะครับพี่น้องวันเด็กแห่งชาตินะครับวันนี้ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดครับ วันเกิดผมเองนี่นะครับพี่น้อง Happy Birthday to me นะครับ ตื่นเช้ามาครับพร้อม ขอให้คลิปนี้ปังๆครับ งานวันเด็กนี่มาเตรียมนะครับ จับจองมองหาที่นั่งกันนะครับ ไกลเห็นปะ เราไม่ที่จะไปอยู่ซื้อนี่เด้อ
จ๋อ
จอดดิ
จ๋อเป็นนี่อ่ะนี่นี่นี่ ข้ามไปเลยเรื่องข้ามไป ไว้มองกลางครับติดแล้วนะ เอาแผงจอติดนี่ครับ
ไปหารถลำโพงอ่ะ หันไปหารถลำโพงวิธี
เอียงน้อยๆอ่ะ
เออยังมาหนึ่ง
แม่นี่คือเต่ามันเอียงจะตามไป
เออ เอียงตามสายไฟน่ะ โอ้สวัสดีครับสวัสดี Good morning
ว่าสิว่าตัดผมให้หวานกัน
เดี๋ยวลงคลิปมาตัดเลยครับ
เงินยากเนาะโอ้ย
ยังอ้วนถือสวยเท่าแท้ มีหม่องอบแห้งพร้อมปะ อ๋อ อากาศตอนเช้าครับ อยู่ห่างกำลังลุกครับ ฟองแรงฟองแรงเอาโอ้เป็นไง ขึ้นพี่น้องไรวะ
ไป มายามตะเวนเลย
พี่น้องมายามตะเวนเลยสิ เออ
แตกเราหลายๆยาก
เอา
กาแฟครับเฮ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ตอนเช้านะครับตอนเช้าสภากาแฟนะครับ
ครับผม
เอาแก้วนั่นเหรอผมจะตักให้ เอาพี่นะ
มันเดือดแล้วเดือดแล้วมันเดือดแล้วมันเดือดแล้วปิดปิด
ครับครับ
ฮ้อนไรฮ้อนไรสิได้เป่าคือเก่า
พอมุนพอแล้วดิ
นี่กาแฟตอนเช้า
เอาไว้นั่นละพ่อละ
ครับลุกขึ้นล้างหน้าล้างตาครับ เตรียมตัวทำงานนะครับ ตั้งแต่เช้ามันก็สิบ่ฮ้อนเนาะ เริ่มขยับขยายแล้วครับทีมงานเฮา เตรียมตัวแล้วครับเก้าอี้ บัตรขายไปแล้วนะครับ 5,000 ใบนะครับ คืนนี้ วิกแตกแน่นอนนะครับพี่น้อง อ้าวขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ เบิ่งคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับพี่น้องข้างๆมาพูดคุยกันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ